Wow.
มาพี่น้องเอ้ยข่อยสิพาเจ้าไปเบิ่งข่อยเฮ็ดงานอยู่คอกงัว ก็จั่งซี้แหละข่อยเฮ็ดมาซอยคุณสามีค่ะ ขูดขี้งัวลงข้างล่างนี่ค่ะ มันขี้บ่ถูกปองมันก็ต้องมาขูดลงตรงนี้แหละ มันสิได้บ่นอนทับขี้มันเนาะ งานข่อยก็จั่งซี้แหละ ข่อยก็ขูดขี้งัว คุณสามีเพิ่นก็ขับรถแทรกเตอร์น้อยเอาหญ้ามาให้มันอยู่ข้าง ข้างหน้านั่นแหละค่ะ ข่อยก็มาขูดขี้งัวให้เลาเดี๋ยวจักหน่อยข่อยขูดเสร็จเลาก็สิเอาขี้เลื่อยมาโรยไว้ให้ ให้งัวมันนอนทับ มันสิได้บ่หนาวเนาะ ขูดไว้ให้สะอาดเรียบร้อย เหลืออีกฝั่งพู้นเด้ออันนี้ข่อยขูดฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวต้องไปตามขูดฝั่งพู้นอีก อันนี้คอกใหญ่เด้อนี่คอกนี่ ก็งานหลายอยู่นั่นแหละค่ะขูดขี้งัว ขูดเสร็จก็สิมาเล่นมาเต้นกับมันตั่วบัด
Ha! You want to bamba? You wanna G with the big boys? Now you the wrong kitty kitty, you the wrong kata kata, not for drink what a drop cup. Ha! Hey! So you see how the thing goes? See how the thing goes?